สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องสยากับ
น้องเซญ่าค่ะ <laughs> น้องเซญ่ากับใครคะ
น้องสยากับ
มามาโอค่ะ
ค่ะ
วันนี้น้องเซญ่าไปหน้าบ้านแล้วน้องเซญ่าได้อะไรมาคะ
อืมได้พัสดุมาค่ะ
พัสดุ
พัสดุ
พัสดุของน้องเซญ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเซญ่าก็เลยจะมาเปิดให้เพื่อนๆดู
ใช่ แล้วมาแกะกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ มาแกะกันเลยดีกว่า
เปียกก็ตื่นเต้นเหมือนกันตอนแรกค่ะ
เหรอคะ แล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นสิคะ
ตื่นเต้นแล้วหน้าตาเป็นยังไงอะ อย่างเงี้ย ตื่นเต้นหรือตกใจคะ ตื่นเต้นหรือตกใจคะแบบนั้น
ตื่นเต้นค่ะ
มาม่าแกะให้ไหมเขาเป็นกรรไกร มือไปโดนอะไรมา
ไปทำกับกันไหม
โดนปากกาเมจิ น้องเซญ่าเล่นปากกาเมจิอีกแล้วใช่ไหม ใจเย็น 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 อย่า อย่า <laughs> อย่าพึ่ง มืออย่าพึ่งไป มืออย่าพึ่งไป ยังไม่แกะค่ะ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เดี๋ยวสิ
ชุดเอลซ่า
ใช่เหรอ
ใช่จริง
ไหนดูซิ ดูซิอะไรอ่ะ
ชุดเอลซ่า
คือเมื่อกี้หม่าม้าเห็นเซญ่าทำอย่างเงี้ย มันเป็นผ้าคีริ้วหูอ่ะ
ไม่ใช่
ผ้าเช็ดโต๊ะป่ะ มันไม่ใช่เอลซ่านะเนี่ย
ไม่ใช่
มันเป็นผ้าเช็ดโต๊ะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ เปิดดูซิว่าเป็นยังไงอ่ะ แกะตรงไหนอ่ะ
อืมนี่
โห ช่ำชอง ช่ำชอง
ชวิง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 โอ้กระโปรงยาวมาก
กระโปรงยาวมาก ตอนที่ ตอนที่เซญ่าบอกมามาว่า ถ้าซื้อชุดเอลซ่าทำไมต้องอะไร อะไรยาวๆ ผ้าคลุมข้างหลังต้องยาวลากพื้นใช่ไหม
ใช่
อันนี้ยาวลากพื้นสมใจยัง
สนใจแล้ว
แบบนี้ใช่ไหมคะ ลากพื้นเลยใช่ไหม มีมุ้งส่วนตัวกันยุงกัด
จ้ะ ใช่กัน
กันยุงกัด มันกันยุงได้ด้วยเหรอ
กันยุงได้สิเดี๋ยวยุงมาแล้วมันจะเดี๋ยวมันจะกันยุงให้
อืม มันอยู่ด้านหลังอ๋อ เดี๋ยวมามาดึงออกก่อน เซญ่าถือตรงนี้ไว้ เซญ่าถือตรงนี้ไว้ ถือไว้
สวยมากอ่ะแขนเป็นฟุ้งๆเลยนะ
เขาเรียกว่าฟุ้งฟริ้งค่ะ ไม่ฟุ้งฟุ้ง แขนเป็นฟุ้งฟริ้งด้วยนะคะ โชว์หน่อยนะคะ ด้านหน้ายังไงคะ
นี่เป็นอย่างนี้
ด้านหน้าเป็นอย่างนี้
มันจะเป็นมันจะเป็นกาบเพชร
อ่าเซญ่าโชว์เพื่อนๆหน่อย
แต่มันไม่หลุดนะคะนี่
นี่ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่
แล้วด้านหลัง
มีมังกุฎด้วย
ด้านหลัง
เอามังกุฎก่อน
อ้าวมงกุฎของใครอ่ะ
นี่ มังกุฎของหนูเอง
นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้
ด้านหลังเป็นอย่างนี้
ใช่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้
มันจะเป็นผ้าผ้า
ไหนผ้า
ผ้ามันจะยาว
ชอบตรงนี้แหละ เซญ่าชอบตรงนี้แหละ ชอบตรงผ้านี้แหละใช่ไหม ผ้าต้องยาวลากพื้น ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเซญ่าใส่ชุดนี้นะคะ แล้วมาดูว่าเหมือนเจ้าหญิงเอลซ่าหรือเปล่า โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคทำท่าไง โอเค โอเค
โอเค
โอเค เป็นตอนนี้นะคะน้องเซญ่าก็เป็น เป็นอะไรคะ เป็นเจ้าหญิงอะไรคะ
เอลซ่า
เป็นเจ้าหญิงเอลซ่าเรียบร้อยแล้ว โอ้โห สวยจังเลยอะ โอ้โห โอ้โห มีผ้าด้วย ด้านหน้ามีอะไรอะ ไหนดูซิ มีอะไรคะ มีเพชร เพชร เพชร และกากเพชรด้วย และด้านข้างแขนนี่ โอ้โห เป็นประกายเลย ดูสิ ด้านข้างแขนข้างนี้ก็เป็นประกายแล้วมีดอกไม้ตรงปลายด้วย ชุดสวยจังเลยอะ แล้วข้างหลังนะคะ โอ้โห ไหนๆมาดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังมีอะไรอะ
ข้างหลังเป็นอันนี้
ข้างหลังเป็นอะไรคะ หางปลาเหรอ
ไม่ใช่
ข้างหลังเป็นหางปลาใช่ไหม
ไม่ใช่
เซญ่า มันพันกันมา นี่ข้างหลังมีอันนี้ ใช่ไหม
เป็นอันนี้ประกาย
เป็นประกายกากเพชรด้วย
เป็นประกายกับพี่ตกนะ
เป็นผ้าคลุมใช่ไหมคะ นี่ข้างหลังเป็นผ้าคลุม
ก็คือแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมาก
ชุดสวยมากเลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้น้องเซญ่านะคะ ได้ใส่ชุดของเจ้าหญิงแล้ว อย่าลืม
กดไลค์
ไอ
กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้แน่นะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดต้องการคุยกับ
มาม่าโอและน้องเซญ่านะคะ ตามไปที่
ไลน์
ไอ ดี ไลน์นี้หรือสแกน คิว อาร์ code นี้ค่ะ
วันนี้ต้อง
ขอลาไปก่อน
สะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ทำท่าทำหน้าเจ้าหญิงโฟรเซนดิคะ ทำต้องทำหน้ายังไงอะ
ต้อง
ต้องทำท่ายังไงอะคะ เจ้าหญิง ต้องทำท่าไง อ๋อ อันนี้คืออะไรคะ
ก็จะใส่น้ำแข็ง
เสกน้ำแข็งไง บ๊ายบาย อ่ะทำท่าเสกน้ำแข็งหน่อย